สวัสดีครับพี่น้องผมบอกผมพัดอาอีสานเขียวครับพี่น้อง เก่าคือเดิมครับ ในเวลาคำคำเติบพาพี่น้องลงทงหา ใส่เบ็ดเกลือครับ มากับสุดรอครับมื้อนี้อยู่ใกล้บ้าน กล่องดู ห่วงตะคันเนี่ยหันไปนี่ ครับหู ครับหูหน่อย ไปครับมื้อนี้ก็มาสองเงี้ยครับผม ก็มีเงี้ยเขียดครับใส่เดือนครับแล้วก็ โอ้ปลาสวบ เบ็ดเอามา เจ็ดสิบหลังครับผม มีตำนี้แหละ ตั้งเบิดตั้งม้วนครับเบ็ดผม เดี๋ยวเจ็ดสิบหลัง มันติขั้นยังกระดอกกระเดียดเนาะลูก กะไม้นี่ครับรอบ้านคือเขา เสียงปลากับสวบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวตะเวนกับสิใส่ ใส่เขียดก้อนนะครับ เดี๋ยวเขียดมันก็บ่หลายปานใด เขียดเบิดค่อย ต่อได้ใส่เดือนครับ มากับแม่มนี่แหละ ซ้อมตาย มักหยอกครับพี่น้อง บ่เรื่องหยอกหยอกได้เบิดมือซ้ำหมาหน่อย ไปใส่กันครับผมตอนนี้ครับบ่ายสามน้อยๆครับใส่ตะเวนจังหน่อย เพราะว่าเนี่ยเขียดมัน มัก น้ำมือเว้นตัว ใส่คู่นี่กับ สองคู่ครับใส่ไปแล้วใส่กลับมาบนใส่เป็นสี่เหลี่ยมไปเลย มาเบิ้งแง่เบิ้งหมายเอาครับ เนี่ยก็เป็นใส่เดือนใหญ่ครับผม เขียดหมูก็ประมาณ สามสิบ สามสิบสี่สิบเลยพี่น้องนับเบิ้งคร่าวๆบ้างหันเหลือเบิ้งกันหน่อยๆดอกแต่ว่าบัดนับได้หลายอยู่เด้ นั่นลองนับเบิ้งครับเอ้า มันขี่กันไหมเออมันมันใหญ่มันก็หลายเติบอยู่ นะเบ็ดก็เป็น เบ็ดดำเด้อพี่น้อง เบอร์สิบเอ็ดครับ ก็เล่าๆฉลามเบอร์สิบห้าสิบหกนี่แหละ บ่แข็งครับแต่ว่าทนสนิมครับสนิมขึ้นอยู่แต่ว่ามันบ่ผุ เหล็กดี โอ้ยแต่งตัวไง แม่หันมานี่ หันมา <laughs> เขียนคิ้วจานพี่เขียนคิ้วให้ <laughs> เขียนตั้งแต่ว่านมันเริ่มลึบแล้วครับ ไอ้นี่แหละครับผมหมายเขา ใส่ไปคู่นี่ไปสุดคลองพุ่น กลับมาคู่นี่ ก็ถือว่าเป็นการเบิด เบิดหมองใส่ <laughs> ขึ้นไปบนบ่มีน้ำครับโอ้ยแรงหมู่เว้นฝนก็ตกอยู่แต่ว่ามัน ตกข้าวเดียวครับ ถือว่าหน้าโคกนี่ บ่มีน้ำใส่ปุ๋ยเลยครับอันนี้หน้าคุ้มสุดแล้ว คักเนาะ เนี่ย <laughs> นะครับใส่ครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียนาฬิกา สายพันธุ์ หัวแดนหางดอกครับพี่น้องหลังอ่าน โคตรมึง ลง โอ้เท่าไหนมาหลายตรงนี้แต่เท่าพี่น้อง หลังแรกจัดไปด้วยเขียด ไปได้ล่ะมานี่ ที่ท่านเขากล้องแล้ว <laughs> ไปนอน ไปนอนขากล้อง เอานี่ครับ เนี่ยเขียดกอค้างมันเลยเนาะ บางคนก็ว่ากอขา กอขามันบ่เบิกหรอกครับ เพราะว่ากอขามันมันบ่เหนียว เวลาปลากัด ปลานี่กัดหัวมันบ่กัดขาก่อนนะครับ นักล่า กาบทั้งหัวทั้งคอแล้วก่อน ไปไปเดี๋ยว ไว้ใส่หลายหลังหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเวลาถ้าไปรุ่นกันตอนถือปลาทีเดียว มือบ้านก็ไปใส่อยู่ ถือแตนตอดครับนี่ แตนล้ำเนาะ ใส่นี่ตัวหนึ่ง ดึกเขานี่ตัวหนึ่ง <laughs> ดึกหลังตัวหนึ่งครับ สามตัวไม่ได้ถ่ายหอดคลิปครับพี่น้องตาตูบ แตนล้ำมันอยู่หลักเสา หลักเสาเคียงหัวไหม อันมันลวดน้ำนะลวดน้ำมันไปน้ำกลางกันเทียนเนาะสิแลนก็แลนบ่หันครับ แลนบ่ทันมัน ว่ามันต้องไปน้ำกลางกันเทียนมันแลนยากครับ ใส่ไปได้สามตัวเบิดอารมณ์ถ่ายคลิปเลยพี่น้อง ไปเขียดดินเดียวๆอยู่ เบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ด ไปเดี๋ยวใส่แล้วแล้วเดี๋ยวเฮามายามมึงจักรอบครับว่ามันตะเวนอยู่ ฮ้อนครับเนี่ยเอ้าบ่แดดแต่ว่าเอ้าครับ เฮ็ดหยัง เอา เฮ็ดไป <laughs> เอา เอาตกกันน้ำซะเนาะ ครับผม พี่ละ ใส่เรียบร้อยครับแดดจางปางบัดที่นี่โอ้ยเดี๋ยวมันเป็นลม ทำท่าคึมตอนตอนมาใส่ไหม ตอนนี้หาโมงครับแต่ว่าแดดฮ้อนบรรยากาศ อบเอาขนาด เบื้องใบเขาบ่ขยับเลยนะครับ ช่างสงบนิ่งจริงๆ เอ้ย ได้มาแล้วสามตัวครับผม รุ่นนี้พี่น้องปลาไหมครับรุ่นนี้เลย มันกินน้ำก้นเลยครับใส่แล้วปุ๊บสิไปใส่หลังต่อไปมันถือเลย ปลามันอยู่ไฮที่สองครับพี่น้องไฮแรกบ่ปานใดไฮเขาใส่เบิ้ง ไฮนี่บ่ได้ใส่ไฮนี่น้ำแห้งเบิดแล้วครับมีแต่น้ำไหม มันจะไปมีน้ำอยู่ไฮสองกับไฮสาม มีหน้าสามวิ่งแล้วเนี่ยตอนนี้สุดปูนปลาอยู่ครับ เดี๋ยวให้ แดดมันสีอ่อนๆกันครับมันห่อน อืดเปียกเบิดซ้ำอาบน้ำครับ แมม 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 ตาดำ <laughs> สิ่งตาหน่อยว่า เอ้าอยู่ข้างคอนกรีตแล้วพี่น้องง่ายๆรอบๆบ้าน เดี๋ยวก่อนเราใส่ธงฟังนี่กะมันอยู่ ใส่ลงไปนี่ มันสิบดง่ายบ่เนาะแดดเนาะฟ้านี่มาเปลี่ยนนี่แหละพุ่น ถ้าเขาเจ้าละตกหูรับตับใหม่ครับพุ่นน่ะถ้าขอนแก่น แหล่ปื้อๆอยู่พี่น้อง ตกดีครับแถวขอนแก่น มาเลี้ยงเดินปะท้ายนี่แหละ โคราชกันว่ารอๆโคราชลงไปพุ่นกะ ตกคักเกิน เลี้ยงจากโคราชขึ้นมา นี่แหละขึ้นมาทั้งขอนแก่นนี่ครับปะท้ายอยู่ เขตแดนเนาะ ขอนแก่นครับผมติดสองห้อง เดี๋ยวยัง ซ่อมเบิ่งแดดกันพี่น้อง มันสิลงง่ายๆปะเดี๋ยวไปยามครับ คาดว่าจิเนี่ยสิร้อนหลายเลยเพราะว่าปลาเขาน้อยย่างหลายเลย ติดตามครับผม นั่งรุ่นเตี๋ยวครับ ขึ้นแล้ว พูด ขี่ฟ้ามาแล้วใครเนี่ย ใส่บเบิดนะครับนี่ เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าหลังพอถึงยี่สิบ เพราะว่า ฟังเทิงมันบ่ค่อยมีน้ำครับ น้ำมันเอียงมาทั้งพี่เนาะ นี่ครับปลาเฮา รุ่นแดดเดียวครับพี่น้อง งามอยู่ ถือว่า พอปลดเหรียญอยู่ครับ เขียดเฮาเบิดแล้ว ต่อไป รายการใส่เดือนล้วนๆ หลังแหลกแหกมัน ให้นี่ก็จะบ่ปานใดครับ บ่หล่อน ให้นี่ก็สวบปั้วๆนี่พี่น้องทั้งนี้เสียงสวบอยู่ ไปครับไปลุ้นกันมั้ง ยามเบิดครับ บ่ได้จักตัวโอ้ยบ่สมคำคุยเลย ปลาบ่กินเลยครับเงี้ยก็บ่หล่อนปานใดหล่อนอยู่สามสี่หลัง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนค่ำครับมันอาจสิเป็นน้ำมันแดดมันปลามันฮ้อนซะเด้อ จะได้สามตัวแล้วครับกลับบ้านไปหากินข้าวเลี้ยงแล้วค่อยมายามครับ อ้วนดี ย่างกินกับตำบักหุ่งครับเฮ้ย ปลาเหลืองงามครับแถวนี้ ช่อนใหม่ใช่สวยๆ ไปเบ็ดกัน เบื้องลาดแล้วครับสิใส่อยู่บ่เดี๋ยวเบิ่งมื้อแลงกัน อ่ามันต้มเฮาดีใจแต่เว้นคือหัน เอ้ามาใส่ดาวเอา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  อะไร มันเรียนผลเรียนโพเลยมันเนาะ เศร้าหามหาบเลยมัน <laughs> เอาปุ่นละแต่เว้นก็อยู่สูงเติบครับเดี๋ยวเข้าบ้านซะก่อนเพราะว่ามันเงียบ ติดตามรอบ ทุ่มหนึ่งครับประมาณทุ่มหนึ่งแหละเนาะมืดๆออกมาตะเวนจังน้อยเพราะว่าสิมาคุบเขียดที่โม่พร้อมครับ เฮ้ยตรงนี้ไม่ตะเวนเนี่ย ต่อกันตอนแรงครับพี่น้อง <coughs> ยามเบ็ด รอบแรกครับบ่ทันดึกปานใดดอก ตะเวนอยู่ เอา หล่อนพะนะ ก็งุ้มเขียดมาครับยางมาก็เดี๋ยวได้หลายตัวแล้วหลายตัวเติบประมาณสิบ ใส่เงี้ยเขียดครับใส่เดือน ก็อย่าไว้ตาหลัง <laughs> เดี๋ยวใส่เขียดไว้ครับ แถมเรียกแหกมันครับยามมาตั้งกวงตั้งไก่ โอ้ย บ่ คือยามมื้อเว้นล่ะครับพี่น้องบาดที่นี่ <laughs> คำมาเนี่ยมาเงียบแท้ เงียบหยังดอกนี่ นี่มันเงียเขียดแล้วครับนี่ เขารอก็ต่อ เก็บครับเดี๋ยวฝากไปหาไต้เขียดดีกว่าพี่น้องมันตะเวียนผลมั้ง บ่ทันกินปานไหนครับ คือขาวเปิ้นเปิ้น ไปแล้วบ่ เอ้า เอ้าบ่ทันไป ปลาหมอครับปลาหมอปลาพยาบาล โอ้ยาวอัดหลาดเลยพี่น้อง ตัวผู้นะมั้งครับเนาะตัวยาวตัวเมียมันนี่กลมๆเนาะขึ้นบาเด้ ตัวผู้มันมักสิมี หางดำ แม่นบ่ว่ากะเอาครับขึ้นบาเห็นเด้ <laughs> เอาเก็บครับ ฟ้าเหลี่ยมๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าทางนี้เรียนหงาย เจ้าพี่มืดอยู่ทั้งพี่ครับ มืดตึ๊บเลยเหลี่ยมพร้อม เมื่อได้กวนตาเขาอยู่นี่แหละครับบ่ตกปานไหนดอกฝนก็ได้ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม เมื่อคืน บ่หมานครับฝนตกครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แห้งครับตกจนฮอด สิห้าทุ่มครับพี่น้อง ปลาบ่กินเบ็ดเลยได้สองตัวส่ำนั้นแหละ พุ่น แล่นมาแล้วพุ่น เมื่อคืนเนี่ยครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยโอ้ แล่นจนว่าลิ้นสิออก ก็เลยถือโอกาสไปหาไต้เขียดอีโม่ครับก็ได้หลายอยู่ วัง บ่หอดลอยอยู่วะมันทับกันครับเดี๋ยวเวนดอก นั่นแหละครับกบดำๆว่าไงไปใส่มาใส่ได้กบซ้ำเขียดอีโมอยู่ มันแรง โอ้ย ตกสองเทื่อน้ำบ่ขึ้นจักหน่อย อยู่หน้าผมนั่น มีน้ำอยู่น้ำแก่เด้ครับ พุ่นละหน้าผมฝากกกใหม่พุ่น แม่มา ไปกินเขาเพิ่นนี่หนังโอ้ย อืดแนวกินของเนาะ เด้อมาเด้อ ก็ตกอยู่ใกล้ๆนะครับตกแห้งอยู่ มันยังบ่มาบ้านผมจักเถื่อเงืดคือกันล่ะ มีแต่ฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมมือขึ้น เอาบ้านผู้ใดเลี้ยงบ้านผู้ใดน้ำท่วมก็ ทักทายกันเข้ามาได้ครับพี่น้อง บ้านปุ๋ยไว้ก็บ่มีผลหยังดอก ซ้ำว่าปุ๋ยไปเทถิ่มล่ะ บ้านปุ๋ยเราน้ำบ่มีเนาะ จะเห็นหน้าปลาบ่ฮะจักหลังจักตัว มีตลอดนั่นล่ะติ นั่น นี่ครับใส่เขียดไว้เหลือแต่โครงกระดูก <laughs> ก็โยนจงให้เบิ่งไว้น้อยหนึ่งอยู่นี่ เอ้ย ขี้ไล่เด้อ หาใส่ยำมือเว้นซะบ่ได้เขียดหลายๆนี่ โถท้าบ่พี่น้อง หลังที่สองมีใส่ อยู่นี่ โอ้ย มีแตลอนเท่าเดี๋ยวนี้ เอ้ยใส่เงี้ยเขียดกับหลอนดีเอ้าเก็บกวนมาเนาะ แต้มแรกแหกมันเอามานี่ ดู แต้มมานี่ ปลาตาบอด มามาเลย มาสำรวจไปขามเบ็ดอีก โอ้ยมาหมานน้ำมึงนี่บ่ เจ้าขามตะเบ็ดอยู่ ปัก สิมีแต่รุ่นนี้ล่ะพี่น้อง รุ่นใหญ่ก็สิบ่ยั้งดอก มีแต่ปลาใหม่นะครับ พ่อแม่มันเนี่ยถือเขาเมียนไปเบิดแล้วล่ะ คนใส่เบ็ดหลายนะครับบ้านผมครับ ไปคำคำมุ้ยบ้องใส่ดอก คนหากินหลายกัน เหลือ ลุงกินน้ำ ฝนลิ้นทีนึง สมมติว่ากวนน้ำมือเช้าอีกเด้อกวนน้ำขึ้นแล้วว่าแล้ว เออ หลังนี้มันยังขึ้นดินตกแดงแดงนี่ ป่าดู มันดินโอ้ตัวบักงามเมีย เจ้าจอดเอ้ยบัดได้ตัวใหญ่ๆก็ แองแสงซะ โอ้ยเสียดายนี่ กับปูบ่ได้บ้าน เก็บครับ แดดเดียวคือเก่าหั่นละ หลังต่อกันมากครับ ขาวเอแมะคือเก่า ใจเสาะแท้โอ้ย กระปูกินจนสิหมด กระปูผ้าท้องไหนครับ <laughs> โอ้ย แนวใดเนาะ หลังนี่คันหักเลยพี่น้อง เนี่ยมันก็ม้วนหางสินไปไกลเด้อ ตำรวจด้วย มันมันงูกันมันหยัง <laughs> หนังมึงกูจัว ผมว่างูอ่ะ กันอยู่เด้ เบิ่งเดี๋ยวส่งเงียบเงียบ ถึงถึงโอ้เบียดนั้นมากรอบ มาอยู่นะพี่น้อง ขั้นป่านบ่ดึงถอยหลังมานี้ นั่น งูครับสไตล์นี่งูใครเลยล่ะ พุ่นน่ะม้วนกอเขาไปฮอดพุ่นน่ะ แสดงว่าหางงูครับ ดีแล้วนี่มันหลุด <laughs> ขาดเครื่องปัดเลยเบียด เอาไปเอาเดี๋ยวเอาตะดวงไปครับ เอาไปยักไหม แรงบ่แรงเบื้องน้ำในคลองเลยครับพี่น้อง มีแต่น้ำบวกต้องลองเต็งเลียง น้ำพระท่านไหลคลองจักเถื่อครับปีนี้ นั่นแหละนะผมอยู่ทางโน้นครับ ขึ้นภูเขาไปหันละ น้าดินทรายครับ น้ำบ่มีปานใดดอก อันมองไส้เบ็ดเนี่ยมันน้าคุม แห่งคูรูอยู่อู้ ที่สูบคว้างกับบ่มีน้ำที่สูบแล้วครับ จะแม่นยากครับ ไปตัวครับพูดลงคู่ที่สองครับบัดนี้คู่แรกเบิดแล้ว กลับไปพูดหนทางเขาอยู่พุ่น ยามเบิดยามเกี่ยงครับพี่น้องแต่มาสามหลอดนี่แหละครับ ตัวงามๆก็ไปอาดลาดซะ เอาก็ถือว่าได้หลายแต้มอยู่ครับเมื่อคืนได้สองละเป็นหา ย้ำเลี้ยงได้สามหกเจ็ดแปดได้แปดตัวครับก็ได้กินอยู่ เลี้ยวเลี้ยงเลี้ยวง่ายขาบหนึ่งไปครับ เบ็ดก็ใช้บ่หลายหลังครับนี่ประมาณ บ่ถึง ประมาณห้าสิบนี่แหละ ไปไปขอตัวลาพี่น้องไปตั้งไหมครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมเจอกันคลิปไม่คลิปหน้าว่าเขาจะไปใส่กับมือแรง พอแจกว่าไปไต่เขียดคือกันว่าสั่นมื้อคืน อาจจะได้นอนทงอยู่ แต่ว่ามันปัญหามันกับค่าฝนนี่แหละครับ ฝนมันมักกวน บ่แห้งดอกให้แห้งอ่ะ โอ้เสียงสิบล้อติด เอาโชคดีไม่ใช่ทุกท่านครับผม มีความเห็นใดกะทักทายเข้ามาได้ครับไผแรงไผ บ่ตกไผน้ำท่วมครับ แจ้งข่าวกันเข้ามาได้ครับผม แต่บ้านผมก็ สิมีผู้ใดแรงกว่านี้บ่ <laughs> โอ้ยแหลมมาจากไหนก็บ่ตกเงือเทือนล่ะ เขาเขาก็ใส่ปุ๋ยรอบเดียวครับเดือนกันยาแล้ว ใส่รอบเดียวยังบ่มีน้ำพร้อมนะมันจะได้กินได้เกี่ยววะ อันหมูใส่เบ็ดงามๆนี่หน้าเพิ่นคุ้มครับ ฝนตกมามันก็มีน้ำรด แต่พอปานมีตัว เอาลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม เจอกันครับเนี่ยเขียดแต่ครับมาแรงได้เขียดหลายแล้ว พระเอกไงเขาก็แต่งตัวก็แหละ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ขนเปียกตัว